ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมในช่องคนบ้านๆ เจนX ก็วันนี้นะครับมาถ่ายทำมาถ่ายคลิปให้ดูนะมาอัปเดตอ่าผักคะน้าที่ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับก็คือหลังบ้านเป็นกระถางแบบนี้นะครับแขวนกระถางแบบนี้นะครับก็ กิน ไปได้เยอะแล้วปลูกมาได้เกือบเกือบสองปีนะก็ได้กินตลอดนะครับ ก็มีอันนี้ที่เห็นนี่คือผักคะน้าใบ ใบเคลนะผักคะน้าเคลนะไดโนเสาร์นะครับอันนี้ผักคะน้าใบหยิกนะครับ ใบหยิก ก็ อันนี้ ขยายด้วย ต้นอ่าแขนงไม่ได้นะฮะ ผักคะน้าใบใบหยิกเนี่ยส่วนผักคะน้าเคลเนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับสามารถขยาย ขยายได้ก็คือตัดตรงนี้แล้วก็ปักชำได้เลยนะครับเนี่ยก็ได้หลายต้นแล้วนะ ก็ประมาณเกือบเกือบประมาณสิบต้นได้นะสิบต้นได้ นะครับก็ไม่ต้องใช้เมล็ดนะครับก็จะมีให้เรากินตลอดนะขยายไปเรื่อย นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็น กระหล่ำนะฮะ ไม่รู้จะอันนี้ทดลองปลูกอะ แฟนก็ทดลองปลูกไม่รู้มันจะห่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ส่วนข้างในนี้นะข้างในนี้ก็จะเป็น ที่เพาะชำนะ ที่เพาะนะครับก็ขยายนะอันนี้คือขยาย กำลังขยายอยู่นะครับได้สามต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะขยายอีกนะครับ ขยายอีก นะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะเอ๊หายไปว่ามาหายไปนะครับ หายไปก็ วันนี้เป็นวันเช้าวันที่ยี่สิบแปดนะฮะอันนี้ก็อันนี้ก็ อันนี้กำลังกินนะก็ตัดได้แล้วเนี่ยเนี่ยหลายหลายได้หลายใบเลยนะครับ นะครับส่วน ส่วน ที่เพาะไว้ตรงนี้ก็คือ อ่าผักชีใบเลื่อยหรือผักชีใบใบยาวนะครับ ก็เพาะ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 ไว้สองกระถางอันนี้ใช้เมล็ดนะครับใช้เมล็ด นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นต้นตอนะเป็นต้นตอแขนงก็เลี้ยงแขนงอยู่นะครับเพื่อจะเอาไปปักชำนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับมีอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้ามีอยู่ห้าต้นที่เป็นแขนงนะครับ นะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะมาอัปเดตให้ดูว่า ก็ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ดียังยังมีให้กินอยู่นะมีให้กินอยู่ตลอดนะครับ ก็ส่วนข้างล่างนะส่วนข้างล่างก็จะเป็นใบเตยนะใบเตยที่เขาต้มนะครับเตย ต้ม กับน้ำนะหอมๆนะครับ นะ ก็อันนี้ก็ตัดได้ตลอดนะครับก็คือสองใบสามใบก็ตัด ตัดออกไปนะครับแล้วก็ไปต้มน้ำดื่มนะเย็นๆแช่เย็นไว้ก็หอมดีนะ ก็เป็นฤทธิ์เย็นนะอันนี้เป็นฤทธิ์เย็น นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดีให้ดูนะครับ เช้าเช้าวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ตุลา โอเคก็ประมาณนี้นะ